ที่จังหวัดนครนายกเกือบตลอดทั้งวัน เจ้าหน้าที่ป่าไม้กู้ภัยสว่างอริยะนครนายกและชาวบ้านกว่า 50 คนนำโดยนายกอบต.เขาพระได้นำกำลังออกค้นหาชายสติไม่ค่อยดีที่หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายโดยได้รับแจ้งจากนายวิเชียรเข็มเพียรซึ่งเป็นญาติว่าคนสูญหายนั้นชื่อว่านายธาราม่วงเขาแดงอายุประมาณ 45 ปีอยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 8 ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกชอบดื่มสุราและสติไม่ค่อยดีโดยเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลผลเป็นลบแต่ต้องถูกกักตัวที่บ้านอีก 14 วันพอกลับมาที่บ้านนายธาราก็ได้หายตัวไปจนกระทั่งช่วงเย็นตนเองออกตามหาก็ไม่พบจึงแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านแต่ฝนตกจึงไม่มีการออกค้นหาต่อมามีคนเห็นว่านายธารานั้นได้เดินทางขึ้นไปบนอ่างเก็บน้ำทรายทองหมู่ที่ 12 ตำบลเขาพระโดยไม่ยอมพูดจากับใครและไม่ใส่รองเท้าซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นล้อมรอบด้วยภูเขาที่เป็นเขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และเป็นป่ารกทึบเจ้าหน้าที่ได้วางแผนปูพรมการออกค้นหาตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้าจนถึงประมาณเวลาบ่าย 2ต้องหยุดการค้นหาเนื่องจากมีฝนตกลงมาซึ่งเป็นอุปสรรคในการค้นหาอย่างไรก็ตามถ้าวันนี้ฝนหยุดตกก่อนมืดก็จะทำการค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าฝนยังคงตกไม่หยุดก็จะขอยกเลิกการค้นหาออกไปก่อนเพราะเกรงว่าเจ้าหน้าที่จะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าและในวันพรุ่งนี้จะมีการวางแผนการออกค้นหาผู้สูญหายต่อไป
ดีมั่งไม่ดีมั่งเหมือนคนขาดเหล้าครับ
อ๋อครับ
คนกินเหล้า
อายุเยอะยังครับ?